สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ ผมต้องถามทุกท่านก่อนว่าเราเคยมีความรักในวัยเด็กไหมฮะ ในวัยเรียนหนังสือในวัยชั้นประถมอาจจะเป็น puppy love นะครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกรักคนนี้จังเลยเรารู้สึกว่า ชอบคนนี้จังเลยตามประสาเด็กๆนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านต้องมีแหละนะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ คนที่ส่งเรื่องนี้มาเขาชื่อว่าคุณน้ำหวาน น้ำหวานเนี่ยเติบโตในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ คุณแม่เนี่ยชื่อว่าแม่เยาคุณพ่อเสิร์ชนะครับครอบครัวของน้ำหวานเนี่ยครับก็เรียกว่าเป็นครอบครัวหนึ่งและกันที่เปิดร้านขายยา นะเป็นร้านขายยาในสมัยก่อนนะครับมีทั้งยาจีนมีทั้งยาแผนปัจจุบันนะครับมีทั้งยาไทยยาสมุนไพร ครอบครัวของน้ำหวานเนี่ยเติบโตมาแบบนั้น นะฮะใน อำเภอหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์แล้วกันนะครับ แล้วเขาเองก็ส่งลูกเรียนนะครับตามภาษาโรงเรียนวัด นะครับในชั้นอนุบาลถึงป.6 เนี่ยมันมีโรงเรียนใกล้ๆที่อยู่ในอำเภอนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะเอาลูกไปเรียนตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันใกล้บ้าน การที่จะเอาลูกไปเรียนในตัวเมืองนครสวรรค์ก็ได้แต่มันห่างจากนครสวรรค์ประมาณสัก 40-50 โลกับอำเภอนี้นะครับ ทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ส่งน้ำหวานเนี่ยไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนนี้ กะว่าเดี๋ยวจบ นะครับจบป.6 จะไปขึ้นมัธยมในตัวเมืองนะครับ หลังจากนั้นมาน้องน้ำหวานเองก็ได้เข้าเรียนหนังสือ ในชั้นอนุบาล1อนุบาล2นะเหมือนเด็กทั่วไปนะครับ แล้วน้ำหวานก็บอกว่าหลังจากที่ตัวหนูเองเนี่ยได้เข้าไปเรียนหนังสือ สิ่งหนึ่งที่หนูไม่รู้ว่าหลายคนมีหรือเปล่า แต่หนูมี หนูจะมีผู้ชายเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่ง ที่รู้สึกว่าเด็กคนนี้ ชอบหนู และเด็กคนนี้จะคอยปกป้องหนูตลอด เวลาที่เพื่อนแกล้ง เรื่องตรงนี้มันเป็นมาตั้งแต่หนูป.1 แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กๆอ่ะมันอยู่ในความทรงจำเล็กๆที่รู้สึกว่ามันก็จะลืมเลือนไปบ้างแล้ว แต่สิ่งที่จำได้เสมอก็คือ คนคนนี้ที่ชื่อเป้ นะครับเป้เองเนี่ยมีคุณพ่อแต่ว่าคุณแม่เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เป้เองเนี่ยอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อทำงานก่อสร้าง แล้วเป้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ขาดเรื่องทุนทรัพย์ เป็นเด็กที่ยากจนนะคุณพ่อเองโดยการที่ทำงานก่อสร้างพอตกเย็นมาเนี่ยก็นั่งดื่มนั่งก๊งเป็นเรื่องปกติ แล้วเป้เองก็กลายเป็นเด็กวัดไปโดยปริยายนะครับทุกๆเช้าเป้เองจะเดินตามพระ ครับในการที่ตามหลวงพ่อบิณฑบาต และสิ่งที่เป้ได้รับก็คือข้าวจากวัดนั่นแหละ นะกินก่อนมาโรงเรียน และหลังจากที่เหลือจากวัดก็จะใส่อับข้าว นะสมัยก่อนจะเรียกอับข้าวเนาะ มีไข่เจียวมีหมูทอดนะครับของที่เหลือจากวัดนั่นแหละนะครับหลวงพ่อท่านอนุญาตให้นะครับกินข้าวที่วัดตอนเช้าก็ใส่อับข้าวมากินตอนกลางวันด้วย นะคุณพ่อเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะบางทีก็หายไป3วันก็มีรับจ้างก่อสร้างนะครับบางทีแคมป์คนงานก็อยู่ต่างจังหวัด ก็ต้องไป ก็ทิ้งเป้ให้โดดเดี่ยวอยู่บ้านคนเดียว เป้เองก็เผชิญชีวิตกับเรื่องตรงนี้มานะฮะและทุกๆวันในการที่จะมาโรงเรียน ก็จะมีอับข้าวอันนึง กางเกงก็เก่าๆขาดขาดนะครับเสื้อผ้าก็ดูขมกขมอมนะครับดูไม่ค่อยสะอาด ทุกๆครั้งที่มานั่งกินรวมกันนะเขาจะอนุญาตให้เพื่อนๆเนี่ย เอาข้าวมาจากบ้านนะครับสมัยก่อนนะเอาข้าวมาจากบ้านแล้วก็มานั่งทานรวมกัน เป้เองจะมีกับข้าวที่ค่อนข้างดี นะฮะเพราะว่าอยู่วัดไงบางทีมีขนมตาล มีขนมนั่นขนมนี่มาแจกเพื่อนๆด้วย และเป้เองเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีคือ ไม่หวง มีอะไรก็อยากให้ และสิ่งที่เป้ให้มากที่สุดก็คือ น้ำหวาน น้ำหวานจะได้กินของอร่อยก่อนเพื่อน สมมุติว่าวันนี้เป้มีไข่พะโล้มา2ใบ ไข่ใบหนึ่งจะต้องตักให้น้ำหวานกิน และไข่อีกใบหนึ่งเขาจะเป็นคนกิน ทุกๆครั้งจะเป็นอย่างนั้น ถ้าวันหนึ่งมีหมูทอด ครึ่งหนึ่งของหมูทอดก็จะแบ่งให้น้ำหวานกิน มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ป.1 นะฮะ นี่ครับเพราะฉะนั้นในการที่ คุยกับเป้เนี่ย เวลาที่เป็นเด็กอ่ะก็จะมีเพื่อนล้อว่าเอ้ย หวานมีแฟนแล้วแฟนมันชื่อเป้ตามภาษาเด็กๆก็ล้อกันไปแบบนั้นนะฮะ ทำให้สองคนเนี่ยมันก็อายมันก็เขินนะฮะ แบบนั้นนะครับ เป้ยิ่งทำให้เป้เนี่ยรู้สึกว่ายิ่ง ทำมากขึ้น อยากเอาใจ นะฮะเวลาที่ พักเที่ยงเนี่ย เวลาที่น้ำหวานเนี่ยครับมีเรื่องกับเพื่อนเพื่อนมาแกล้งเด็กผู้ชายมาแกล้งเนี่ย เป้จะเป็นคนออกตัวรับเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ก็ตามเนี่ยโดนกระทืบปากแตกเลือดกบปากก็ยอม และทุกๆครั้งคุณครู ก็จะบอกว่าเป้ ทำไมเป้ถึง มีเรื่องมีราวแบบนี้ เป้ก็บอกว่าก็มันมาแกล้งน้ำหวานนะครับครู ผมทนไม่ไหวผมทนไม่ไหวนะครับผมก็เลยสู้มัน นะครับเรื่องแบบนี้ มันก็นะ เริ่มเติบโตมาเป็นแบบนี้เรื่อยๆ จนน้ำหวานนะครับก็เริ่มโตมาเรื่อยๆนะครับ และทุกๆครั้งในการโตของน้ำหวานเลื่อนชั้นป.2 ก็อยู่ป.2 ด้วยกันนะครับแต่คนละห้อง เป้ก็จะคอยปกป้องดูแลน้ำหวานตลอดนะครับ เวลาที่ว่างๆในการปิดเทอมสิ่งที่เป้ทำก็คือ ได้ผลหมากรากไม้จากไหนมาก็แล้วแต่เนี่ยบริเวณวัดนะครับไปขอหลวงพ่อก่อนให้หลวงพ่ออนุญาตนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยก็จะเอาผลไม้ต่างๆเนี่ย เอาไปฝากไว้ที่บ้านน้ำหวาน คุณพ่อคุณแม่ของน้ำหวานก็ไม่รังเกียจนะ เขาก็รับเขาบอกว่าเป้เอาผลไม้มาจากไหนเนี่ยอะไรยังไง เป้ก็บอกว่าผมขอหลวงพ่อมาแล้วครับพอดีมะละกอหลังวัดอ่ะมันสุกแล้วกินกันไม่ทันครับผมก็เลยเอามาให้ หวานก็บอกว่าโอ้ ดีใจมากเลยเป้เอามาให้ นะคุณแม่เป้แม่เยากับพ่อเสิร์ชก็เห็นดีเห็นงามเลยนะแต่เขาก็ไม่คิดอะไรฮะเขาคิดว่าเป็นเด็กอะนะครับเอามาให้ก็รับไว้แล้วก็เอาสตางค์เนี่ยให้เป้ไปแต่เป้ไม่เคยรับเงินเลย เป้บอกว่าอยากเอามาให้ นะครับในช่วงปิดเทอมนะครับหลังจากนั้นน่ะการเจริญเติบโตเนี่ยมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆจนมาเข้าวัยป.6 สิ่งที่มันจะต้องเปลี่ยนก็คือตัวเป้เองเนี่ย ไม่มีตังจะเรียนต่อแล้วฮะ เรียนได้แค่ป.6 ก็ถือว่าเก่งมากแล้วคุณพ่อเนี่ยหาเช้ากินค่ำบางทีก็เมาหลับกลับบ้าน นะครับเป้เองเนี่ยต้องคอยดูแลคุณพ่อไปด้วย นะสิ่งที่ได้รับนะครับแล้วก็พอจะเลี้ยงชีพได้ก็คือ ตังจากหลวงตา หลวงตาก็จะให้ นะรู้ว่าเป้เนี่ยเป็นเด็กดี ก็จะให้ตังค์นะครับในทุกๆครั้ง หลังจากนั้นมาช่วงป.6 เนี่ย ทำให้เป้เองเนี่ยไม่ได้ไปเรียนต่อ เพราะการเรียนต่อมัธยมเนี่ยมันต้องเข้าไปตัวเมืองนครสวรรค์นะครับสมัยก่อนโรงเรียนวัดเนี่ยมันมีแค่ป.6 นะฮะทำให้การติดต่อเนี่ยมันขาดหายกันไป ตัวน้ำหวานเองนะครับ หมู่บ้านบ้านของน้ำหวานกับวัด สถานที่ที่เป้อยู่เนี่ย มันห่างกัน นะห่างกันสัก4 กิโลนะครับ แต่สิ่งที่น้ำหวานบอกว่าหลังจากที่ ตัวน้ำหวานเองไปเรียนมัธยมเนี่ย จะเห็นว่าเป้เนี่ยมายืนมองตลอด ทุกทุกเย็น นะครับการกลับบ้านนะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปรับจากตัวเมืองนครสวรรค์แล้วก็มาถึงหมู่บ้านเนี่ยประมาณสัก5 โมง นะฮะโรงเรียนเลิกประมาณสัก3 โมงครึ่ง4 โมงนะครับก็ไปรับกลับมาถึงบ้าน5 โมง เป้ก็จะรู้ว่าน้ำหวานเนี่ย จะต้องนอนห้องนี้ แล้วก็จะเปิดหน้าต่างตอนนี้อาบน้ำตอนนี้เป้ก็จะมายืนตรงถนนนะครับซึ่งมันก็ห่างจากบ้านหนึ่งประมาณสัก10 เมตร มายืนมอง ทุกๆครั้งที่เป้เห็นน้ำหวานน้ำหวานก็จะยิ้มให้ แล้วเป้ก็จะรู้สึกสบายใจแล้วเป้ก็เดินจากไป อย่างนี้ทุกวัน นะครับเกือบทุกวันดีกว่านะครับ หลังจากนั้นมาการเรียนของน้ำหวานเนี่ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนจบม.3 นะครับก็เรียนต่อม.4 ม.5 ม.6 สุดท้ายแล้วตัวของน้ำหวานเนี่ย เข้าสู่การเรียนมหาลัยณตอนนั้นในจุดที่ตัวของคุณพ่อคุณแม่ของน้ำหวานอยู่เนี่ย ร้านขายยามันเริ่มจะขายไม่ค่อยดีและก็รู้สึกว่าขายไม่ค่อยดีแต่ครอบครัวของน้ำหวานเนี่ยเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยนะไม่ได้ยากจนนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจ ขายบ้านหลังนี้ฮะ และบ้านหลังนี้ก็เป็นที่หมายปองของคนที่ทำการค้าการขายเนาะเขาเอาไปขายก๋วยเตี๋ยวมันเป็นบ้านที่ติดถนนนะครับเวลาทำอะไรก็ได้นะ สุดท้ายการขายบ้านหลังนั้นนะมันก็เกิดขึ้น แล้วก็มีคนมาซื้อ แล้วสุดท้ายตัวของครอบครัวของน้ำหวาน ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพฮะ นะครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยไปเรียนมหาลัยที่กรุงเทพ ตัวเขาเองก็ไปซื้อบ้านอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ไปเปิดร้านขายยาที่กรุงเทพ ที่มันพัฒนากว่าที่มันขายได้ดีกว่านะครับ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเป้ กับน้ำหวานเนี่ยมันขาดลง ด้วยสมัยนั้น16 ปีก่อนฮะ ไอ้เรื่องโทรศัพท์โทรหากันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงฮะเป้เนี่ยฮะ ไม่มีตังค์อยู่แล้วในการไปซื้อ แต่สิ่งที่ให้ แทนใจกันก็คือ สมัยก่อนมีอมยิ้มนะครับอันละ2 บาท3 บาทประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ตัวของน้ำหวานเนี่ยมอบให้เป้ แล้วก็บอกว่า ถึงเราจะไปเรียนที่กรุงเทพ แต่เราจะไม่ลืมเป้เลยนะ เราเป็นคนเกิดที่นครสวรรค์ ยังไงวันหนึ่งเราก็ต้องกลับมาที่นี่ เราหวังว่าถ้าเกิดเรากลับมา เราจะเจอเป้นะ เป้ก็เลยพูดว่า เราจะรอเธอนะน้ำหวาน หลังจากวันนั้นมาครับ ทั้งคู่ก็แยกกันไป แต่ณตอนนั้นนะด้วยวัย มัน18แล้วนะม.6 มันทำให้การคุยกันเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว ตอนที่เป็นเด็กก็ไปนั่งใต้ถุนบ้านกันได้อะไรกันได้แต่ต่างคนต่างก็เป็นสาวเป็นหนุ่มแล้ว นะครับความใกล้ชิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยมัน มีตัวกั้นแล้วนะครับ ตัวน้ำหวานเองก็เข้ากรุงเทพ ย้ายลกลากจากนครสวรรค์เนี่ยไปซื้อบ้านที่กรุงเทพ หวานเองบอกว่าตอนนั้นน่ะหนูก็เรียนหนังสือนะครับเข้ามหาลัยแห่งหนึ่ง ก็เรียนไปแล้วก็ไม่เคยได้กลับไปนครสวรรค์เลย จนเข้าปี 4แล้ว นะครับมันเหลืออีกแค่เทอมเดียวเนี่ยจะจบแล้ว ปรากฏว่าได้รับข่าวร้าย น้องสาวของคุณแม่เนี่ยชื่อนายมเนี่ยน้ามะยมนะครับน้องสาว เกิดเสียชีวิต ครับทำให้ตัวของน้ำหวานกับครอบครัวเนี่ย ต้องกลับมาที่นครสวรรค์อีกครั้งหนึ่งณตอนนั้นที่ไปเนี่ยก็ไม่ได้กลับมาฮะเนื่องจากว่าบ้านก็ขายแล้ว นะครับก็มีน้องสาวของคุณแม่เนี่ยอยู่แค่คนเดียว วันนั้นน่ะเขากลับ มาพร้อมกับการจัดงานศพ นะครับ สมัยก่อนนะครับคนที่มีบ้านหลังใหญ่หน่อย เขาจัดงานศพที่บ้านเขาไม่ได้ไปไว้วัดนะครับเนื่องจากว่าการเสียชีวิตเนี่ยเป็นอาการป่วย ไม่ได้ตายโหงนะครับเขาก็เอาไว้ที่บ้านนั่นแหละ ตอนนั้นเองนะครับน้ำหวานก็กลับมาระยะเวลาที่จากกับเป้ไปเนี่ย มันเข้าปีที่4แล้ว ที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยไม่ได้เคยเจอกันเลยณตอนนั้นน้ำหวานก็กลับมานะครับแล้วก็ มาที่งานศพ และการนอนก็นอนที่บ้านของน้านั่นแหละเพราะบ้านน้าเองก็เป็นบ้านที่ใหญ่นะครับก็นอน พอนอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า ตรงทางถนนนะ เวลาที่มีใครเนี่ยมองเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันรู้สึกว่ามีใครมองอ่ะก็อยากจะหันกลับไป สิ่งที่หันกลับไปก็คือ เห็นเป็นเป้ ยืนอยู่ ระยะเวลาแม้จะผ่านไป 3-4 ปีแต่รอยยิ้มนั้นน่ะ มันยังอยู่ในความทรงจำ แล้วหวานก็รู้สึกว่า เขาก็รู้สึกคิดถึงนะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆคิดถึงในวัยเด็กที่มีไปไหนก็เหมือนมีพี่ชายคนหนึ่งคอยดูแล วันนี้นะครับเป้มายืน แล้วเป้ก็ยิ้มเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ยังเด็กนะครับที่เจอเลย แล้วเป้ก็ยิ้ม แล้วน้ำหวานก็บอกว่าเราดีใจนะที่เจอ เป้ก็พยักหน้าแล้วก็ยิ้ม แต่ในความรู้สึกของน้ำหวานเนี่ยมองไปที่ใบหน้า เหมือนเป้จะร้องไห้ด้วย นะครับแล้วเป้ก็เดินจากไป นะฮะ ผ่านไปวันที่2นะครับในการจัดงานศพ เพราะว่าจะเอาศพไว้3คืนเนาะวันที่4ถึงจะไปเผานะครับ วันที่2ของการสวดอภิธรรมก็สวด นิมนต์พระมาก็เลี้ยงข้าวต้มกันเลี้ยงโน่นเลี้ยงนี่ญาติกับบรรดาญาติก็มานะครับ พระท่านน่ะนะครับก็ชราแล้วนะครับ 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลวงพ่อท่านน่ะก็ เข้าวัยชราแล้วนะครับหลวงพ่อท่านก็ทักบอกว่า โยมหวานไอ้เจ้าหวานเนี่ยมันโตเป็นสาวแล้วเนาะ ก่อนหน้านั้นมาเรียนหนังสือเนี่ย ก็ยังดูเป็นเด็กเลยเพราะเข้ากรุงเทพได้แป๊บเดียวเนี่ยโตเป็นสาวเลยจำแทบไม่ได้ นะครับก็ทัก น้ำหวานก็ยกมือไหว้กราบพระ เข้าวันที่สอง หลังจากที่พระท่านนะกลับวัดไป ก็มีกิจกรรมกินข้าวต้มกันอยู่เป็นเพื่อนศพมีการละเล่นกันนิดหน่อยตามต่างจังหวัดนะครับ แต่สิ่งที่ตัวของน้ำหวาน เฝ้ารอก็คือ เป้จะมาเมื่อไหร่ และทำไมเป้ไม่มางานศพ รู้ทั้งรู้ว่างานศพเนี่ยปกติแล้วพระมาเนี่ยเป้จะต้องตามพระมา แต่ทำไมเป้ไม่มานะฮะเฝ้ารอตรงระเบียงประตูหน้าต่าง สุดท้ายเป้ก็เดินมา แล้วก็ยิ้มให้ นะครับแล้วก็เป็นรอยยิ้มนั้นแล้วเป้ก็เดินกลับไปเหมือนเดิม น้ำหวานก็รู้สึกว่า ทำไมไม่เข้ามาคุยอ่ะ เราอยากคุยกับเธอนะแต่ทำไมเธอถึงเดินกลับไปอีกแล้ว นะฮะ ผ่านระยะเวลาไปเข้าวันที่สาม ตัวน้ำหวานก็เฝ้าดูว่า ยังไงคืนนี้ไอ้เจ้าเป้เนี่ยต้องเดินตามพระมาปกติแล้วเป้เนี่ยจะเป็นคนที่เดินตามพระนะครับพระท่านไปไหนเป้ก็จะเดินตามไปด้วยคอยไปถือย่ามให้นะครับคอยไปถือตาลปัตรให้ไปถือโน่นถือนี่ เข้าคืนที่สามหลวงพ่อท่านมาสวด ก็ยังไม่เห็นเป้ นะครับยังไม่เห็นเป้ พอพระท่านกลับไปก็ไปยืนตรงระเบียงหน้าต่างอีก สิ่งที่เห็นก็คือเป้ มาในรูปลักษณ์เดิม คราวนี้น้ำหวานเนี่ยสังเกตว่าทำไมเป้ถึงใส่ชุดเดิม วันนี้วันที่สามแต่เป้ใส่ชุดเดิม นะฮะเป็นเสื้อสีกากีคล้ายๆเหมือนเสื้อทหารนะ เก่าๆกางเกงบอลขาสั้น ใส่ชุดเดิม แล้วก็มายิ้มให้ นะครับแล้วก็กลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นเป็นพิธีเผาศพ เขาต้องเคลื่อนศพเนี่ยไปที่วัดนะครับเพื่อที่จะทำการฌาปนกิจใช่ไหมฮะ เขาก็ทำพิธีต่างๆนะก็เข็นศพกันไปแห่ศพกันไปก็ไปถึงศาลาธรรมสังเวชก็ตั้งศพ นะครับตั้งศพในวันนั้นนะฮะตัวของน้ำหวานเนี่ย ก็พยายามเดินหานะครับพยายามเดินหาต่างๆนานาว่าเอ๊ะทำไมเป้ถึงไปไหนอะปกติเป้ก็อยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็พยายามเดินหาเดินหา นะฮะเดินหา สุดท้ายแล้วหาไม่เจอ นะหาไม่เจอพอเข้าพิธีงานศพ เสร็จประมาณสัก 5 โมงเย็น นะครับตัวของน้ำหวานเองอะนะก็รอจนเสร็จพิธีแจกของชำร่วยอะไรกันไปนะครับเนื่องจากว่าเป็นญาติสายตรงเลย นะครับเสร็จสับเรียบร้อยจากเสร็จพิธีเช้ามาเนี่ย จะต้องมาเก็บอัฐิ ตอนเช้าใช่ไหมฮะ คุณแม่ของน้ำหวานเองก็อยู่รอคุณพ่อก็อยู่รอ เช้าขึ้นมานะก็ทั้ง3คนก็มารอ เพราะว่าน้องสาวเองเนี่ยสามีเสียไปแล้วนะครับเหลือน้องคนเดียวอ่ะอยู่ที่นครสวรรค์นะครับ คนที่จะเก็บอัฐิก็คือ พี่สาวนี่แหละเป็นคนเก็บนะครับ เช้ามาก็หลวงพ่อท่านน่ะก็มาทำพิธีให้รวมถึงสัปเหร่อหลวงพ่อท่านก็มารดน้ำมนต์ หลวงพ่อรูปเดิมนั่นแหละ นะฮะ หลังจากเก็บอัฐิเสร็จเรียบร้อย เสร็จสับเรียบร้อยเนี่ย หลวงพ่อท่านก็บอกว่า น้ำหวาน หลวงพ่อมีอะไรจะพูดด้วย น้ำหวานก็เดินไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อก็บอกว่านั่งลงนะ ฟังดีๆ หลวงพ่อมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะเปิดเข้าไปในย่ามนะ แล้วก็ควักออกมา ปรากฏว่าสิ่งที่ ควักออกมาก็คือ อมยิ้มฮะ อมยิ้มอันนั้น นะครับซึ่ง ลักษณะของอมยิ้มเนี่ยมันเหมือนการเก็บที่ดีมาก นะครับมันไม่มีร่องรอยของ เก่าเลยอะนะครับมันยังเป็นคงสภาพเดิมของน้ำตาลที่มัน ยังเหนียวหนึบอยู่อย่างนั้น และตัวน้ำหวานเองเนี่ยแทบจะจำไม่ได้ว่าคืออะไร คืออมยิ้มตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วหลวงพ่อก็บอกว่า มีสิ่งหนึ่งที่จะให้ น้ำหวานนะ เพราะสิ่งสิ่งนี้มันเป็นการเก็บรักษาอย่างดีเลย ของไอ้เจ้าเป้ ไอ้เจ้าเป้ มันเสียไป2 ปีแล้ว เจ้าเป้มันเป็นไข้เลือดออกตาย เนื่องจากว่าบ้านที่มันพักกับพ่อมัน ก็ไม่ค่อยแน่นหนาบางทีก็นอนมุ้งขาดขาดบ้าง สุดท้ายไปเจออีกทีเนี่ยพ่อมันพาไปส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่ามันไปเสียที่โรงพยาบาล ตอนที่มันจะเสียเนี่ยใกล้จะเสียเนี่ยอาตมาก็ไปเยี่ยม แล้วเป้เนี่ย มันก็บอกกับหลวงพ่อว่า ช่วยเก็บ เอาอันเนี้ย ให้น้ำหวานหน่อย นะครับ หลวงพ่อก็เก็บมา ก็เก็บรักษาเป็นอย่างดีนะครับ แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าหวังว่าสักวันหนึ่ง จะได้มอบให้กับน้ำหวาน แล้ววันนี้อาตมาก็ทำตามความประสงค์ ของไอ้เจ้าเป้มัน เพราะทุกๆวันที่อาตมาอยู่วัดแห่งนี้หลังจากที่ไอ้เจ้าเป้มันตายไปเนี่ย จะเห็นไอ้เจ้าเป้เนี่ย มาช่วยกวาดลานวัด นะครับมาช่วยทำโน่นทำนี่อาตมาเฝ้าบอกมันตลอดเลยว่า ขอให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีไม่ต้องมาห่วงอะไร พ่อเองก็ไปอยู่ที่อื่นและไปทำก่อสร้างไปไม่ต้องไปห่วงเขา แต่คำคำหนึ่งที่เป้เนี่ยตอบอาตมามาตลอดว่า เขาอยู่รอเพื่อจะเจอน้ำหวาน นะครับ วันนั้นนะน้ำหวานร้องไห้หนักเลยนะ แล้วน้ำหวานก็บอกว่า หลวงพ่อคะหนูเจอกับเป้ทุกวันเลย แต่วันเนี้ยหนูไม่ได้เจอแล้ว หลวงพ่อบอกว่านี่คือสิ่งหนึ่งอะ ที่มันห่วง แล้วมันก็รักสิ่งนี้มาก ก่อนที่มันจะตายเนี่ย มันเอาให้อาตมา แล้วอาตมาก็งงว่าทำไมมันจะตายเนี่ยมันเอาอมยิ้มเข้าไปได้ยังไง นะครับก็เลยถามพ่อมัน พ่อมันก็บอกว่าไอ้เจ้าเป้มันขอหมอเข้าไปว่าใครอย่ามาเอาอมยิ้มมันไปนะ มันเก็บเอาไว้นะครับ สุดท้ายแล้ว มันก็เลยส่งให้อาตมานะครับ แล้วอาตมาก็ให้น้ำหวานไป เชื่อไหมว่าน้ำหวานเนี่ยร้องไห้เลยนะ และวันนั้นนะครับที่รู้เรื่องนี้ว่าเป้เสียไปแล้วเนี่ย ตอนที่เก็บอัฐิเสร็จเรียบร้อยตัวน้ำหวานเองก็ไม่ได้บอกกับพ่อแม่นะครับว่า เป้เสียไปแล้วหรืออะไรไงนะครับก็มันเป็นเรื่องที่มันก็ไม่ได้บอกกันฮะเนื่องจากว่าคุณแม่ก็เสียใจที่น้องสาวเสียนะครับ และในวันนั้นหลังจากที่เก็บอัฐิเสร็จเรียบร้อยกราบลาหลวงพ่อแล้วเนี่ย ขึ้นรถ ภาพที่เห็นก็คือ เป็นภาพที่เป้เนี่ย ยืนรออยู่ นะครับแล้วเป้ก็ส่งยิ้ม แต่ยิ้มนั้นอ่ะมันเป็นยิ้มทั้งน้ำตา นะครับ และมันเป็นภาพสุดท้ายที่ตัวของน้ำหวานเนี่ยเห็น น้ำหวานบอกว่าพี่เนตร หนูไม่รู้นะว่าใครจะคิดยังไง แต่หนูเชื่อเรื่องของคำสัญญาเรื่องของอะไรแบบนี้ หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน สะเทือนใจเขามากเลย ทุกๆครั้งที่เขานึกถึง หรือเจอใครที่ชื่อเดียวกับเป้เนี่ย เขาจะนึกถึงคนที่ชื่อเป้ตลอดเลย หลังจากนั้นมาตัวน้ำหวานเองหมั่นทำบุญ นะครับหมั่นทำบุญใส่บาตรทำบุญแล้วก็อุทิศให้กับเป้ นะครับแล้วเขาก็ไม่เคยฝันเห็นเป้มาเป็นเวลาเป็นปี จนวันหนึ่งเขาบอกว่า เขาฝัน ว่าเขาไปอยู่บริเวณวัด นะตรงนั้นมันจะเป็นหลังโรงเรียน และหลังโรงเรียนเนี่ยจะเป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับเวลาที่เด็กมาทำการบ้านกันตอนเย็นน่ะหลังโรงเรียนก็จะมีโต๊ะหินอ่อนใต้ต้นฉำฉา เขาฝันว่าเขาเป็นเด็กไปนั่งอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วเวลาที่เขานั่งตรงนั้นน่ะเขากำลังเขียนการบ้านอยู่ มดอะฮะมันไต่มาที่แขน และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีมือ นะฮะ มาตบมดเปี้ย แล้วก็หยิบเอามดเนี่ยออกไป และสิ่งที่ตัวของน้ำหวานเงยหน้าไปมองก็คือ เป้ฮะ นะครับ แล้วเขาบอกว่าในฝันนะเขารู้ว่าเป้เตียตายไปแล้วเขาก็เลยถามว่าเป้ เป้เธอตายแล้วใช่ไหม เป้บอกว่า ถึงเราจะตาย เราก็อยู่ข้างๆเธอนั่นแหละ แล้วก็สะดุ้งตื่น นะครับนั่นคือฝันสุดท้ายที่เขารู้สึกว่ามันเหมือนจริงมาก แม้มันจะเป็นวัยเด็กที่เคยฝันเคยเจอกันในตอนนั้นแต่มันมีความรู้สึกว่า มันอบอุ่น นะครับ หลังจากนั้นมาก็ทำบุญให้แล้วก็ไม่เคยฝันถึงเป้อีกเลย นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นกับน้องน้ำหวานครับผม